สวัสดีครับนะครับ สวัสดีสมาชิกนะ oxcach ทุกท่านนะที่สนใจใน เรื่องราวของเหรียญคริปโตเคอเรนซี oxcach นะครับ ครับวันนี้ผมจักรินทร์ คิติสันนะครับ เจ้าของช่องบ่าวอีสาน นะฮะบ่าวอีสานนะครับ วันนี้นะครับมีสมาชิก oxcach หลายท่านสอบถามเข้ามานะฮะอยากดูระบบ oxcach ว่าเป็นยังไงนะฮะ เหรียญ oxcach คือเหรียญอะไรนะเหรียญ TRX เป็นยังไง นะครับ เกี่ยวกับ TRX เป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้นะครับผมจะพาเข้าสู่ระบบของ นะครับตอนลิงก์โปรนะครับหรือว่า oxcach นั่นเองนะครับ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไม่ช้านะฮะ วันนี้ประเด็นที่พูดก็คือ จะให้เข้าไปดูนะครับระบบของ นะตอนลิงก์โปรหรือว่าเหรียญ TRX นั่นเองนะครับ เข้าไปดูยังไง นะครับ อันดับแรกเลยก็คือตรงนี้นะฮะ แอปพลิเคชันตรงนี้นะฮะที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เราแตะเข้าไปเลยนะครับ เข้ามาสู่ระบบเรียบร้อยนะครับ นี่คือระบบเขาเรียกว่าระบบ ตอนลิงก์หรือว่า oxcach นะครับ หน้าตรงนี้นะฮะ สีน้ำเงินตรงนี้นะ มีอะไรบ้างนะครับให้ดูกันก่อน ตัวนี้คือเหรียญที่มีในระบบ นะครับ ซึ่งเหรียญตัวนี้คือเหรียญ TRX นะครับ ช่องลงมานะครับ ช่องที่ 2 คือมีค่ากับเงิน US เท่ากับ 32.536 US นั่นเอง นะครับ ทีนี้ระบบอื่นๆ มีเยอะแยะมากมายเลยในระบบนะฮะวันนี้ โค้ชจักรินเองยังไม่สอนนะครับ ยังไม่สอนเอานิดๆหน่อยๆก่อนแล้วกันนะฮะ ตัวนี้คืออะไรนะฮะที่ลูกศรชี้ตัวนี้คือ ปุ่ม ส่งนะฮะคือส่งเหรียญไปขายนั่นเองนะ ปุ่มนี้คือปุ่มรับเหรียญเข้ามานะปุ่มนี้คือปุ่มแลกเปลี่ยนนะฮะ โอเคนะเอาง่ายๆก่อนนะ ปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้คือลิงก์กระเป๋านะลิงก์กระเป๋าที่จะถ่ายโอนเหรียญให้กัน นะครับ ลิงก์กระเป๋าที่จะถ่ายโอนเหรียญให้กันนะครับ ในระบบตอนนี้ก็จะมีอยู่ระบบมีอยู่ 2 เหรียญนะ คือ TRX กับ USDT นะครับ โอเค ไปต่อนะฮะ ทีนี้มีคำถามเข้ามาว่าถ้าสมมุติว่าเราจะ คนที่เปิดตอนลิงก์เสร็จแล้ว นะเปิดกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยลงระบบเรียบร้อยมีเหรียญในระบบแล้วอยากจะเข้าไปดู นะครับ อยากจะเข้าไปดูเขาเรียกว่ากระเป๋าเงินของตัวเอง หรือว่าระบบของตัวเองเราจะเข้าไปยังไงนะครับ โอเคไปเลยนะ นะครับ กดตรงนี้นะครับ บางนิดนึงนะฮะกดตรงนี้นะฮะกดเข้าไปเลยครับผม พอกดเข้ามาแล้วนะครับระบบตรงนี้นะครับ กดไปที่ระบบตรงนี้นะฮะ นั่นก็คือถ้าเราเอาลิงก์ upline มาลงมันก็จะเข้าไปตรงนี้เลยกดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นมากดตรงที่ upline นะครับ นี่ตรงนี้นะฮะ ผมจะไม่อ่านนะ ครับเข้ามาเจอหน้านี้นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราเป็นสมาชิกที่สมัครแล้วเราไปกดตรงไหน นะครับมันจะขึ้นโชว์ตรงนี้คือรหัสของ upline เรานะครับ เรามากดตรงนี้ครับ Log in to oxcach นะฮะ Log on to oxcach นะครับ กดตรงที่ Log on to oxcach นะครับกดเข้าไปเลยนะฮะ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับหน้านี้ดูแล้วอาจจะงงๆนะครับ ถ้าเราจะเข้าสู่ระบบของเราให้เรามากดตรงนี้นะฮะแตะลงไปเลยที่สีชมพูนะครับ Automatic Login นี่แหละนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะดู นะฮะรหัสของสมาชิกอื่น นะครับให้เรามากรอกข้อมูลรหัสลงตรงนี้ นะครับกรอกข้อมูลลงรหัสลงตรงนี้นะฮะ วันนี้ผมจะให้ดูนะครับ รหัสของตัวเองก่อนนะครับ เราแตะตรงนี้มันจะเป็นสีขาวเห็นไหม นะครับ เข้ามาในระบบปุ๊บมันจะขึ้นบอกว่า ID นะครับนี่คือ ID ของเรานะ3875นะ3875คือ ID ของเรา ตรงนี้มีรูปคนแล้วก็มีเลข5เห็นไหมฮะ ผมแนะนำคนใน5คนเห็นไหมฮะ แล้วตัวนี้มันก็จะโชว์เหรียญที่เรามีในระบบที่เราเคยได้มาทุกเหรียญที่ได้มานะครับ 1,620 เหรียญ TRX นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเลื่อนนะครับหน้าจอขึ้นไปดูนะครับ หน้าจอขึ้นมาดูนะครับ ตรงนี้คือ ที่ Copy กระเป๋าของเรานะเขาเรียกว่ากระเป๋าลิงก์ของเราเราสามารถมากด Copy ตรงนี้แล้วก็เอาไปวางในไลน์ นะครับเพื่อให้แนะนำคนใหม่ที่เข้ามาสมัคร นะครับเราจะมีค่าสมัคร เราจะมีค่าแนะนำเข้ามาในระบบนะ นี่คือลิงก์ของเราอยู่ตรงนี้ให้กดแตะไปที่ลิงก์เลยนะครับ กดแตะไปที่ลิงก์เลยนะครับ ทีนี้มาดูถาดนะครับเขาเรียกว่าถ้าเราสมัครครั้งแรกนะฮะมันจะขึ้นถาด200ก่อน นะครับขึ้นถาด200ตรงนี้ให้เราสามารถที่จะแตะตรงที่เลข200ตรงนี้แตะเข้าไปดูเลยนะฮะ เราจะสามารถแตะเข้าไปดูเลข200ตรงนี้นะครับ หลังจากขึ้นมาแล้วก็เลื่อนนะฮะ เลื่อนหน้ากระเป๋าลงมานะครับ ทีนี้มันจะโชว์สายงานให้เราดูแล้วนะครับ มันจะโชว์สายงานให้เราดูแล้วนะครับ ว่าสายงานของเราเป็นยังไงนะครับ สีเขียวนะสีเขียวมีกี่สีเขียวครับมี1มี2มี3มี4แล้วก็มี5สีเขียว สีเขียวคือคนที่เราแนะนำมานะสีเขียวคือคนที่เราแนะนำมานะครับ สีน้ำเงินคือใครนะ สีน้ำเงินคือรหัส ที่ upline ล้นลงมา อยู่ข้างบนนั่นแหละล้นลงมาให้เราข้างล่าง นะสีน้ำเงิน นะครับ ทีนี้มาดูสีส้มสีส้มนะนี่คือสีส้มสีส้มสีส้มนะครับ สีส้มเป็นอะไรนะครับ สีส้มคือคนคนนี้เป็นคนแนะนำนะเราแนะนำสีเขียว แล้วสีเขียวมาแนะนำสีส้มเห็นไหมฮะ นะฮะ เขาก็แนะนำกันต่อลงมาเห็นไหมฮะ นะสีเขียวตัวนี้แนะนำสีส้มสีส้มเห็นไหมฮะ นะครับก็จะแนะนำกันยาวลงไปนะครับแนะนำกันยาวลงไปเนาะ นะครับนี่คือระบบการแนะนำกัน ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของรายได้ว่าถ้าเราทำ oxcach เราจะมีรายได้อะไรจาก oxcach นะครับหรือว่าเหรียญตรงนี้นะครับ หนึ่งเลยตอนนี้นะฮะเหรียญโชว์อยู่ที่หน้าระบบให้ดูนะครับ คือนะ940 TRX ตรงนี้นะครับ มีมูลค่าเท่ากับ 70.2 USD นะครับ หรือเหรียญ940 เหรียญคูณราคาตอนนี้อยู่ที่2บาท20 ตังค์ ต่อ1เหรียญเราสามารถที่จะถ่ายโอนออกไปเพื่อที่จะจำหน่าย แล้ว เอาเงินเข้ากระเป๋าเราได้เลยเหรียญตรงนี้นะครับ ทีนี้นะฮะถามว่าถ้าอยากได้เหรียญตรงนี้มานะครับ จะทำยังไงนะ หนึ่งเลยนะฮะง่ายๆมาก ชวนคนครับ นะฮะ อย่างเช่นผมชวนคนที่หนึ่งนะฮะคือคนนี้สีเขียวผมชวนคนที่หนึ่ง นะครับผมจะได้ค่าแนะนำเท่าไหร่ฮะ ผมจะได้ค่าแนะนำมานะครับ 40% นะครับคูณ2ก็เท่ากับ80 บาทโดยประมาณ นะผมได้ค่าแนะนำมา รอบแรกคือ90 บาทมันรวมมาจากไหนบ้าง90 บาทนะครับ คือชวนคนหนึ่งคนนี่แหละนะฮะชวนคนหนึ่งคนได้ค่าแนะนำมา80 บาท เอ้ย80 เหรียญ TRX ขอโทษทีได้90 เหรียญ TRX ได้ 80 เหรียญ TRX แล้วก็ค่าบริหารจัดการนะครับก็ให้อีก 5% นะครับ 5% แล้วก็เท่ากับ 10 เหรียญ ปกติค่าแนะนำจะได้ 80 เหรียญแล้วก็บวกอีก 10 เหรียญจะได้ 90 เหรียญแนะนำ 1 คนได้ 90 เหรียญชั้นที่ 1 อันนี้เรียกว่าชั้นที่ 1 นะครับ งงไหมฮะ อันนี้เรียกว่าเดี๋ยวนะครับ ตรงนี้เรียกว่าชั้นที่ 1 นะครับ ชั้นที่ 1 ทีนี้นะฮะในชั้นที่ 1 มันจะมีอยู่แค่ 2 รหัสเท่านั้น ที่มาต่อกับเรา ผมแนะนำ1คนและ upline โยนลงมา1คนนะฮะแต่ผมไม่ได้ค่าแนะนำกับคนคนนี้ไม่ได้ค่าแนะนำแต่ผมจะได้ค่าบริหารองค์กรอีก 5% นะครับหรือเท่ากับ 10 เหรียญ TRX นั่นเอง นะ10 เหรียญ TRX นั่นเอง นี่คือชั้นที่1รายได้ชั้นที่1ทีนี้มาดูนะครับชั้นที่2แล้วนะฮะชั้นที่2คือชั้นนี้ นะครับชั้นที่2มีอยู่แค่4รหัส นะเขาระบบเขาให้มา4รหัสชั้นที่2นี่ผมแนะนำ1คนนะฮะ ตัวนี้ค่าแนะนำผมได้เท่าไหร่ฮะ80เหรียญใช่ไหมฮะ นี่คือสีเขียวผมแนะนำได้80เหรียญแล้วผมมาบวกอีก 10% นะก็เท่ากับ20เหรียญ นะฮะผมจะได้ทั้งหมด100นะฮะ100เหรียญเข้าระบบกระเป๋า แต่3คนนี้สีน้ำเงินเนี่ยเอ้ยสีส้มเนี่ยนะฮะ ผมไม่ใช่แนะนำผมไม่ได้แนะนำมานะฮะ ฉะนั้นผมจะได้ค่าบริหารองค์กรคนละ20เหรียญ3คน นะ1 2 3ผมจะได้อีกคนละ20เหรียญแสดงว่าผมได้160เหรียญในชั้นนี้นะครับคือชั้นที่2นะครับผมแนะนำแค่1คนอีก3คนนะครับลูกทีมผมแนะนำมาผมได้160เหรียญ ทีนี้มาดูชั้นที่4นะครับนี่คือชั้นที่4นะครับ ชั้นที่4นี้ผมแนะนำถึง3คนเลย1 2แล้วก็3ค่าแนะนำผมได้เท่าไหร่ฮะ ค่าแนะนำผมได้80เหรียญ นะครับคนละ80เหรียญ3คนแต่ผมมาได้ค่าบริหารจัดการนะครับในชั้นที่3เนี่ย 20% นะ 20% คูณ2ก็เท่ากับ40 3 42ได้120เลยทีนี้นะ ผมได้120นะครับบวกกับอีก80ผมได้200จากแนะนำ3คนผมจะได้200เหรียญ แล้วคนที่ downline ผมโยนลงมาเนี่ยมี3คนนะครับสีส้มส้มนี่3คน นะหนึ่ง <coughs> นะครับแป๊บนึง หนึ่งนะครับสองแล้วก็สามเนี่ย ผมไม่มีค่าแนะนำนะ แต่ผมจะได้ค่าบริหารองค์กร คนละ 20% นะคนละ 20% เท่ากับ3คนผมได้เท่าไหร่ฮะ 20% คูณ2นะครับเท่ากับคนละ40 3 42ได้อีก120เห็นไหม ทีนี้มาดูชั้นสุดท้ายนะครับคือชั้นที่4นี่เอง โอ้ผมยังแนะนำใครไม่ได้สักคนเลยนะ แต่ลูกทีมผมที่ผมแนะนำมาเขาเริ่มแนะนำคนลึกลงไปแล้วนะ1 2 3 4คนโยนลงมา4คนผมได้คนละ 25% นะครับ 25% คือได้คนละ50เหรียญ นะครับได้ผมได้คนละ50เหรียญก็คือ1 2 3 4 4คนนี้ผมได้คนละ50เหรียญ ฉะนั้นรายได้จะเกิดขึ้นอันนี้คือชั้นที่1นะครับ ชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4ชั้นที่1ระบบมันจ่าย 5% นะครับ ชั้นที่2จ่ายที่ 10% นะครับ ชั้นที่3นะฮะ แป๊บนึงนะครับ ชั้นที่3ตรงนี้นะครับชั้นที่3นี่จ่าย 20% นะครับ ชั้นที่4นะครับชั้นที่4จ่าย 25% นะครับ จึงจะเรียกว่าเต็มองค์กร30คนนั่นเองนะ ถ้าเต็มองค์กร30คนแล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะครับโอเค ทีนี้เขาเรียกว่าการอัพกระเป๋านะครับ จาก200ตรงนี้นะฮะ มันจะเป็น400นะครับการอัพกระเป๋าเป็น400ทีนี้รายได้จะเพิ่มขึ้นล่ะรายได้จะเพิ่มขึ้นจะไม่ งงไหมฮะรายได้จะเพิ่มขึ้นคือเพิ่มยังไงนะ ปกติผมจะได้ตรงนี้เท่าไหร่ฮะ ชั้นแรก80เหรียญใช่ไหมแต่พอผมอัพกระเป๋าขึ้นมาเป็น400ผมจะได้ทันที คูณ2ครับ80ครับ ได้160เหรียญ นะครับผมจะได้คนแนะนำนี้160เหรียญนะครับ คนที่โยนลงมาชั้นที่1นี่นะฮะ ผมก็ได้อีกนะครับ 5% อีกนะครับ แล้วก็ กระเป๋าที่ตามผมมาตัวนี้ก็จะมีหมดเลยนะ ฉะนั้นนะฮะ สิ่งที่สำคัญนะครับคุณนะครับ ลงสมัครคุณจะต้องมีการอัพกระเป๋าถ้าคุณไม่อัพกระเป๋าจากกระเป๋าที่1 200เป็นกระเป๋าที่2 400หรือกระเป๋าที่3 800ก็แล้วแต่รายได้คุณจะได้น้อยมาก นะรายได้คุณจะได้น้อยมากมันจะเต็มระบบถ้าคุณอัพกระเป๋ารายได้จะเพิ่มขึ้นอีก ถ้า400ก็เป็น2เท่า คูณ2เท่านะฮะ คูณ แล้วก็ถ้า800ก็จะคูณ3เท่าคูณ3เท่านะครับผมมันจะคูณไปเรื่อยๆรายได้จะเยอะขึ้นเยอะขึ้น นะงงไหมฮะนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมจะย้อนกลับไปพาไปดูระบบอีกทีหนึ่งนะฮะ ผมจะขออนุญาตเข้าไปดูระบบของนะครับ รหัสที่1นะครับ ใส่เลข1แล้วกดวิวเข้าไปเลยนะฮะ ไปดูรหัสที่1นะครับ อันนี้คือรหัสที่1นะครับที่เปิดในโลกใบนี้คือรหัสที่1ของ oxcach นะครับ รายได้รวมเขาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 2,488,190 TRX สุรคูณเป็นเงินบาทดูสิฮะ นะคูณ 2.20 นะครับ ก็จะได้ประมาณนะ5ล้านนะครับประมาณ5ล้านเนาะ นะครับผมจะให้ดูผังเขานะครับ ผังเขาจะอัพหมดทุกกระเป๋าเลย นะครับอัพตั้งแต่200 400 800 1,600นะครับ 3,200 6,400นะครับ 12,800 25,000 50,000 100,000 200,000นะครับเห็นไหมฮะ นี่คือรายได้มันเริ่มโชว์ขึ้นมานะครับจนถึงสุดท้ายนี่ก็คือกระเป๋าละ3ล้าน เขาเป็นรหัสที่1เขาอัพหมดเลยนะอันนี้ผมให้ดูตัวอย่างนะครับนี่คือรายได้ทุกคนจะเกิดขึ้นตรงนี้ นะครับรายได้ทุกคนจะเกิดขึ้นตรงนี้ในระบบของ oxcach ทุกคนนะครับอยากมีรายได้เยอะคุณจะต้อง นะครับอัพกระเป๋าขึ้นไป นะครับมันจะส่งผลให้คุณเป็นเท่าเป็นเท่า คูณนะคูณ2เท่า3เท่าขึ้นไป นะโอเคไหมฮะงงไหมฮะไม่งงเนาะ นะครับ วันนี้มีสมาชิกถามเข้ามาก็เลยเข้าระบบให้ดูนะครับ เข้าระบบให้ดูในระบบนะครับขอบคุณทุกท่านมาก นะครับวันนี้นะครับขอบคุณช่องบ่าวอีสานนะครับยังไงขออนุญาต นะครับหยุดการบรรยายแค่นี้ก่อนเดี๋ยวยังไงคลิปหน้า นะครับผมจะเอาเรื่องราวรายละเอียดมาลงให้ดูนะครับว่าเราทำอย่างง้นเราทำอย่างนี้ต้องทำยังไงบ้างเนาะวันนี้ให้ดูผังองค์กรคร่าวๆก่อนว่ารายได้ของ oxcach มายังไงบ้าง นะครับมันน่าทำไหม นะถ้าน่าทำนะ ก็สมัครกันเลยผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่าง นะครับเรามาทำกันนะฮะโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะคลิปของ ช่องบ่าวอีสานนะครับหรือว่าผมโค้ชจักรินนะครับจนจบนะครับขอบคุณครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม